เจี๊ยบแต่ตอนนั้นเป็นเด็กนะโอ้โหชอบมากเลยเจี๊ยบจำชื่อพี่คนนี้ได้ดีพี่อ้อม หัวหน้ารักมาก ผู้จัดการบัญชีลาออกแล้ว พี่อ้อมหัวหน้าเจี๊ยบนี่ต้องได้ขึ้นเป็นผู้จัดการบัญชีแน่โอ้โหเราก็รอจังหวะ นายเราขึ้นเดี๋ยวเราก็จะขึ้นแทนตำแหน่งพี่อ้อม เอามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วถูกไหมคะเราก็คิดเลยโอ้เดี๋ยวพี่อ้อมต้องได้เป็นผู้จัดการแล้วเรานะก็ได้เป็นหัวหน้าแทนพี่อ้อมแล้ว แม่บอกว่าเจี๊ยบนะทำงานนะในโรงงานนะห้ามไปสายนะไปแต่เช้านายจะได้รักทำงานดีๆห้ามหลับนะแม่ก็ผลักดันเยอะมากเลยนะ <laughs> ตอนนั้น มึงดูอามึงเนี่ยมึงดูป้ามึงเนี่ยป้ามึงเนี่ยทำงานของในเครือ KFC ทำแบบนี้ค่ะสุดท้ายจะเป็นผู้จัดการโรงงานมึงต้องทำเหมือนป้ามึงให้ได้ เอาเลยแม่เดี๋ยวเจ้าจะเป็นแบบนั้นแหละทำค่ะพอผู้จัดการบัญชีออกเขาเอาคนใหม่มาพี่อ้อมไม่ได้ขึ้น <laughs> อ้าวเขาก็งง เฮ้ยตายแล้วแล้วยังไงวะเนี่ย เจี๊ยบ ชีวิตเคว้งแล้วกูจะเอายังไงกันต่อไป
ลูกพี่ไม่ได้ขึ้นแล้ว
ลูกพี่ไม่ขึ้น อ้าวอยู่ต่อ ผู้จัดการบัญชีมาเหมือนอะไรของเขาไม่รู้นะเขาก็อยู่ไม่ได้ เขาก็ออกอีก
โดนกดดันไง
โดนกดดัน
ใช่ไหม
ออกอีกใช่ค่ะออกอีกเจ๊ก็เฮ้ย เขาต้องมองหาอยู่แล้วต้องเอาคนในยังไงก็เอาคนในขึ้นไม่ใช่ค่ะเอาคนใหม่มาอีกแล้ว สุดท้ายพี่อ้อมก็ไม่ได้ขึ้นปัจจุบันพี่อ้อมก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิม เจ๊ออกมาแล้วไม่ไหว ตอนนั้นเรียนอยู่ปวส ก็คิดว่าไม่เรียนต่อป.ตรีแล้วเฮ้ยเอาแค่นี้แหละ สุดท้ายเจอเหตุการณ์ของพี่อ้อมเป็นประสบการณ์กลับมาเรียนต่อป.ตรี